อ่ะมาดูรถอัดฟางต่อนะครับ ก็ มีคนถามว่าไม่อยากจะเล่น เหรอครับ แบบนี้ก็ น่าสนใจนะครับ ผมบอกตามตรงว่าน่าสนใจอยู่ แต่ขอดู สถานการณ์ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปครับ ราคาวัวควายไม่ดีนะครับการลงทุนของ ผู้เลี้ยงก็ไม่ ไม่กล้าอยากจะลงทุนเท่าไหร่นะครับ ปีนี้นะครับบางคนเคยอัด อัดมาทุกปีปีนี้ไม่อัดก็มีนะครับ มันต้องรอดูสถานการณ์ก่อนครับ ก็นาเจ้านี้ก็เยอะนะครับ เขาอัดประมาณแปดสิบไร่นะครับ วิ่งไปไหนเนาะ โอ้ย <coughs> ว่าจะเห็นหนูนะครับ เห็นหนูว่าเรียนไปเสียจ่อย ถ้าฟางดีจะอย่างนี้นะครับวิ่งแค่รอบสองรอบก็ได้เอามาลงแล้วนะครับคือ เราจะไม่เสียเวลาเราจะได้ ได้ปริมาณก้อนนะครับ มันก็คุ้มกว่าแต่ถ้าฟางบางๆนี่ไม่คุ้มนะครับ วิ่งหนึ่งรอบออกหนึ่งก้อนอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะครับ ดิน ดินไม่เสมอนะครับท่านผู้ชมเป็นรอยรถเกี่ยว ก็ ถ้าช่วงล่างไม่ดีจริงๆนี่ เลี้ยวเร็วไม่ได้นะครับนี่เขาเลี้ยวแบบโยกเอา ก็เพื่อถนอมช่วงล่างด้วยนะครับ แล้วก็ไม่แบกฟางเยอะนะครับ ตรงนี้น่าจะได้ร้อยกว่าก้อนอยู่นะครับ ตามที่ดูแล้วนะครับ หรือหรือไม่ก็อาจจะเกือบจะสองร้อยร้อยปลายอ่ะ เครื่อง หก บี จี นะครับนี่ร้อยเจ็ดห้าก็ยังไหวนะครับสำหรับการอัดฟางนะครับ รถอัดฟางเราไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องใหญ่มากก็ได้นะครับไม่ต้องถึงสองสี่สองหกก็ได้นะครับ ร้อยหกห้าร้อยเจ็ดห้าก็ไหวแล้วครับ ผมว่านะ ร้อยสี่ห้าก็ยังไหวเลยนะครับ ร้อยสี่ห้าผูกโบเข้าไปหน่อยก็น่าจะ ไม่มีปัญหา เครื่องสี่สูบประหยัดน้ำมันด้วย ดูพนักงานเขาทำงานขยันขันแข็งดีนะครับน่าสนุกดี นะครับ พนักงานเขาสองคนที่เลี้ยงฟางนี่โอ้ทำงานดี นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับท่านผู้ชมมันหาคนงานยากนะครับจะไม่ให้มันเหลื่อมล้ำได้ยังไงนะครับเพราะว่า คนขี้เกียจไม่มีคนจ้างนะครับคนขยันนี่ใครเขาก็จ้างนะครับ คนขยันมีงานทำเขาก็มีตังค์ใช้นะครับ คนขี้เกียจไม่มีงานทำก็ไม่มีตังค์ใช้นะครับแล้วก็ ไอ้พวกขี้เกียจก็จะมองว่าโอ้ ไอ้นั่นมันมีไอ้นี่มันมี นอนเฉยๆไม่มีทางมีนะครับ นอกจากคุณจะถูกรางวัลที่หนึ่ง <coughs> แต่รางวัลที่หนึ่งนี่ถ้าเราไม่ทำงานก็ไม่มีตังค์ซื้อนะครับ ซื้อไปจะถูกหรือไม่ก็ยังไม่รู้นะครับ อ่ะบ้านไหนเนาะมีหมอลำเนาะ มีเสียงหมอลำเข้ามา ในหูนะครับตึบๆเลย เสียงเพลงนะครับเสียงหมอลำซิ่งอันนี้ โอ้ฟางเขาเยอะอยู่นะเนี่ยน่าจะถึงน่าจะสองร้อยก้อนอยู่นะ แต่ล้อแท็กนี่ก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับท่านผู้ชม <coughs> ข้อดีคือลงนา ดินตมได้นะครับก็คือดิน ดินเปียกนี่มันลงได้ ข้อเสียคือเวลาย้ายครับ ต้องขึ้นคันอื่นนะครับ ต้องอาศัยเขานะครับเวลาย้าย ต้องอาศัยเทรลเลอร์นะต้องมีเทรลเลอร์ด้วยนะครับ แต่ไอ้คูโบต้าลากเอา ก็ได้อย่างเสียอย่างเหมือนกันคือลงนาน้ำไม่ได้นาดินเปียกลงไม่ได้ครับแต่เวลาย้ายเขาง่ายกว่าครับ เขาไม่ต้องอาศัย ขึ้นขี่หลังคนอื่นนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ชอบอย่างนี้แหละนะครับ ชอบไอ้ล้อแท็กนี่แหละมากกว่า อ่ะเดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เขา ไปอัดตรงไหนเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ออกจากนี่ก็น่าจะไป บ้านพลดวนนะครับ ออกจากบ้านพลดวนเข้าพลยางนะครับ คิวเขา เต็มตลอดนะครับคันนี้มีคิวเต็มตลอดครับ ช่วงนี้ยังไม่มีคิวว่างเลยนะครับ <coughs> อ่ะ ไปแล้วครับท่านผู้ชมเขาก็อาจจะเสร็จแล้วนะครับนี่ จะหมดแล้วแหละ วิ่งอีกประมาณรอบ สองรอบก็จะหมดแล้วนะครับ ไปแล้วครับ